มาติดเราบ่ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเนาะ จะใส่บ่นี่อยู่นี่
บ่ครับ
เอาเบ็ดคนละคุ้มกัน
สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมอ๊อฟ บ้านนาน้อยนะครับ มื้อนี้บ่ได้มาตกปลาหน้าดินนะครับ สิพาทุกท่านมาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดนำคันแทนา ท่งไฮ่ท่งนาครับ เบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ ประมาณ 4-5 โมงแลงครับ แดดก็ยังบ่ทันได้ลงนะครับ ช่วงแลงๆ ครับผม มื้อนี้ก็มากับพ่อนะครับ นี่พ่อกำลังใส่อยู่
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้เบ็ดเหยื่อที่ใส่นะครับ มากับพ่อ
<laughs> ไส้เดือน
เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับผม นี่เป็นไส้เดือน
ใส่ไปเบิ่งมันสิกินบ่ บ่ใส่จักเทื่อ มีแต่คนมาลักใส่ เจ้าของบ่ใส่จักเทื่อ ลองเบิ่ง
นะครับ มันก็สิใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ
ซุมนี้สายหลีดตัวนี้ มันขาดซะเด้ ปลาค่อใหญ่ขาด ไม่ได้เอาสายหลีดใส่ ของน้ำแจงบกใหม่ๆ มันขาดซะเด้
เดี๋ยวมื้อแลงอาจจะเอามายามเอามาลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงครับผม ว่ามื้อแลงสิมีผลงานมีโตให้พี่ๆ น้าๆ เบิ่งบ่ครับผม
แต่เก่ามันสิมีปลาดุกใหญ่แหล้ว มื้อนึงยังว่าเขาลักใส่พอออกมายามมื้อเช้าอยู่หั่นเถอะ ปากหนองสา ย่างรอเบิ่ง แต่เสียงเบิบเบิบเบิบอยู่ มันเสียงหยังวะ เสียงปลามันกินเบ็ดปลาดุกใหญ่ เดี๋ยวไปลาบเลี้ยงเออเฮ้อ ไปกู้เบ็ดไปหักแม่มันเบิดเลย
ครับ
คันเบ็ดเงียปูมันเลยแข็ง
ครับผม หม่องนี้ก็เป็น จุดนี้ก็เป็นหนองสานะครับ สาที่ประมาณ EP ที่ 2 ครับ ที่พากันมาสากันตอนช่วงปีใหม่นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับผม
จะไปจี้ทะละปูใหญ่
อันนี้บ่มีเทคนิคหยังนะครับ ผมก็สิเสียบแล้วแข้งๆ หันข้างใส่คันแทนาจั่งซี้เลยครับ กะว่ายามคืนปลามันสิลอยมานำคันแทนา ข้างคันแทนานี่ครับ จะมาพ้อเหยื่อเฮาครับ
เหยื่อบ่ดี เหยื่อไส้เดือน
อันนี้ก็เป็นป้ายห้ามตกปลานะครับ <laughs> ป้ายพ่อเฮ็ดไว้เองนะครับ ผู้อื่นห้ามตกครับ เจ้าของใส่ได้ครับผม
เสียงห้ามเขามาลักใส่ยาม
ครับผม ทางหน้าก็มีลุงนะครับ ลุงกินน้ำ บรรยากาศดีครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ ยามแลงครับผม
เบ็ดมา
เมื่อกี้ครับ ใส่หลังเมื่อกี้ครับ หลังนี้กินแล้วครับ เอ้า ถ้าได้ย่างไปใส่แล้วครับ กินแล้วครับ ตัวนี้หลังนี้ เป็นปลาเข็งนะครับ ปลาหมานตัวแรกมื้อนี้นะครับผม เก็บแต้มไปก่อนครับ
จอบอยู่ เอาไว้ละแม่บ่
วันนี้ก็ มายามนะครับ มายามยามคืน
ไปเช็คหน่อย
โอ้ปลาน้อยครับ ปลาเข็งน้อย
แม่งจะเตาเลยว่ากินเหือปู เว้นมันจังสีละมันแต่ไปเข็งหน่อย
ลังแรกครับผมยังบ่ทันหมานครับผม รุ่นต่อไปอีกครับ
ดึงเข้าไปใน ห้อยเจ็บจัง ปลาเข็งปลายังวะ
ตอนนี้ก็ยามมา หาหกหลังแล้วนะครับก็ยังบ่ทันมีอย่างครับเหยื่อ ทีเดียนเท่ากับรอนไปออกไปเบิดแล้วครับ
โอ้ยมันกินปลาหน่อยมันค่ายโอ้ยยั่งอยู่ยั่งอยู่ได้อยู่ค่าย
เอา โอ้ ปลายังครับปลายัง
ปลาข้อใหญ่
ปลาคอโอ้ปลาคอครับโอ้ ตัวนี้อยู่ครับตัวนี้
มันกินปลา น้อย
เอา
กินปลาข้อน้อย ข้อน้อยมากินเนี่ยหรอมัน
โอ้เอาคือติดสองตัวครับ
เนี่ยว่ามากินปลาข้อน้อยนี่ปลาข้อน้อยมากินแล้วปลาข้อใหญ่มากิน
ปลา เอา
เอามาถุงมา
เอา มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้แรก
หมันมาแล้วครับอันนี้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้
เสียบใส่แขน
เบ็ดดวงเดียวกินสองตัวเลยครับอันนี้
<laughs> นี่ละปลาใหญ่กินปลาหน่อยเขาว่าเอา
หมันมาแล้วครับหมันมาแล้ว
เอา ไล่ขังอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอยู่
เอามันก็ ถึงปลาเข็งครับอันนี้ ปลาหมันครับ
เอาปะ
เอา ปลาเข็งครับผม
เอาปะ
ตัวงามๆเลยครับ
เอาใส่ถุง
อ่ะ เอา เอาอีกแล้วครับ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อครับ โอ้ ตัวที่สองครับ มาแล้วครับ
ตัวเก่า นี่ก็ตัวเก่า
โอ้ ซ้ำตัวเมื่อกี้เนาะ ตัวแรก
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
นี่ก็เลยครับ
ใหญ่กว่ากัน
หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้ว
สองศพแล้ว คือติดแน่น ที่เราปลาอยู่ตัวงามนะ
ครับผม โอ้ย หมานมาแล้วครับอันนี้
ว่างแต่ละเงียวอันนี้ ปลามันออกมา มันแห้ง
ปลาค่อใหญ่ครับผม
<laughs> ใหญ่คัก ตัวน้อยก็น้อยคัก
ก็ปล่อยไปนะครับ น้อยคักโพด
นั่นตึกใหญ่กัน ใหญ่คือบ่มากินมันบ่
บัดนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะรอยามอีกเทื่อนึงมื้ออื่นเช้านะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกครับ มื้ออื่นเช้าสิ ผลงานสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ตอนกลางคืนก็ได้ปลาค่อสองตัวนะครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ
ไม่ได้อวยมาทางสาร
มันๆ ครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ มาเบิ่งผลงานตอนเช้ากันครับ สิมีผลงานอีกบ่ครับ เอาละบ่
โอ้ ปลาดุก
ปลาหยังครับ
ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ปลาค่อ
โอ้ ปลาค่อ มาแล้วครับ ตัวแรกตอนเช้านี้ครับผม
เอามา ถุงมา
ผลงานตัวแรกของตอนเช้านี้ครับ เป็นปลาค่อนะครับ
จะรุ่นเดียวเลยก็เมื่อคืน
หมานมาแล้วครับ ครับ เบ็ดหลังสุดท้ายก็เก็บไปแล้วนะครับ เก็บเบิดแล้ว สรุปผลงานตอนเช้านี่ก็ได้ปลาค่อตัวเดียวนะครับ เมื่อคืนก็กับเมื่อคืนอีกสองตัว เป็นสามตัวนะครับ ปลาค่อรุ่นกำลังใส่กำลังงามๆเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามเข้ามารับชมครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับผม